จับประเด็นท้องถิ่นสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นี้ กับศึกเลือกตั้งพิจิตร ห้าสี่ พบกับ พงษ์ศักดิ์ เหลืองวิจิตรผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิจิตรเขตสองพรรคเพื่อไทย ร่วมสนับสนุนข่าวโดยร้านพิจิตรสื่อสารศูนย์รวมโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกระบบตรงข้ามห้างชัยพงศ์ตลาดเทศบาลสองพิจิตร จับประเด็นท้องถิ่นสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นี้ กับศึกเลือกตั้งพิจิตร ห้าสี่ พบกับ พงษ์ศักดิ์ เหลืองวิจิตรผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิจิตรเขตสองพรรคเพื่อไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเทปนี้ก็เป็นเทปที่สองนะครับที่เรายังอยู่กับผู้สมัครพรรคเพื่อไทยผู้สมัครสสพิจิตรเขตสองนะครับก็คือคุณพงษ์ศักดิ์ เหลืองวิจิตรนะครับซึ่งเป็นหลานแท้ๆเลยนะครับของคุณสุนีเหลืองวิจิตรนะครับซึ่งคุณสุนีตอนนี้ก็ไปสมัคร เป็น ผู้สมัครสสในระบบบัญชีรายชื่อนะครับ ก็ สำหรับในสสระบบเขตเนี่ยนะครับทางคุณพงษ์ศักดิ์เนี่ยนะครับซึ่งก็ยังคง ร่วมในรายการของเราในเทปที่สองนี้นะครับก็เป็นผู้ที่ลงเป็นสส ในเขต พื้นที่แทนคุณสุนีนะครับซึ่งเราจะได้มาคุยกันต่อนะครับ เห็นทางคุณพงษ์ศักดิ์นี่เคยขึ้นปราศัย หรือว่า พูดถึงเรื่องของว่า เป็นลูกหลานของชาวนา นะฮะตรงนี้ความเป็นมาเป็นยังไงครับ
ครับคืออย่างนี้ครับอ่าจริงๆแล้วตัวผมเนี่ยไม่เคยทำนา นะครับ แล้วก็ วันนั้นที่ขึ้นปราศัยที่ตลาดศรีโสพลสองนะครับเอ่อตำบลสามงาม
ที่ที่สำงามครับ
ที่สามงามครับนั้นผมพูดปราศัย ว่า นอกจากผมแล้วเนี่ยที่เป็นมือทำงานของคุณสุนี
ครับ ครับ
ทำงานในพื้นที่ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับก็ยังมีมีอาของผมอีกคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นสจ
ครับ
ชื่อสจพิษณุเหลืองจิตนะครับก็ ไปทำนาครับทำนาทั้งหมดยี่สิบเก้าไร่ปรากฏว่าทำนา
อืม
ได้ผลผลิตอย่างถล่มทลาย
ยังไงครับ
นะครับขาดทุน
ขาดทุน
ผมก็เลยบอกกับพี่น้องว่าผม คงไม่ทำนาหรอกผมจะทำนาก็ต่อเมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
อืม
แล้วรับจำนำราคาข้าวเปลือกเจ้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นผมถึงจะทำนา
อืม
นั่นคือเป็นประเด็นที่ผมพูดไป
เอ่อ หมายความว่ายังไงครับขยายความนิดนึงครับหมายความว่าถ้า พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วก็ใช้โครงการ รับจำนำข้าว
ครับ
ที่ข้าวเปลือกเจ้าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนี่ย
ครับ
มันจะทำยังไงให้เปลี่ยนใจคุณพงษ์ศักดิ์มาเป็นชาวนา
จริงๆแล้วผมเป็นพูดในประโยคเปรียบเลยมากกว่าว่าถึงทำช่วงเนี้ยก็เจ๊ง
อืม
ก็ขาดทุนเหมือนอย่างที่สจพิษณุอ้างว่าผมทำ
ครับ อืม
ขาดทุนนะ
อืม
ผมก็คงไม่ทำหรอกถ้าทำแล้วขาดทุนผมก็ไม่ทำ
ครับ
ผมถึงบอกว่าจะทำก็รอ พรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล นะครับรับประกันราคาหมื่นห้า
เพราะเชื่อมั่นว่าโครงการรับจำนำตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ดีกว่าประกันราคาแน่นอน
ชาวนาจะไม่ขาดทุน
ครับผม
ทำแล้วมีกำไร
ครับ
ลืมตาอ้าปากได้
ใช่อย่าง
เชื่อมั่นว่าอย่างนั้น
เชื่อมั่นว่าอย่างนั้น
อืม
เพราะว่า สี่ปีที่ผ่านมานะครับตอนสมัยพรรคพลังประชาชนนั้นเอ่อก็มีอาจจะมีทีมงานของผมบ้างคนรู้จักบ้าง
ครับ ครับ
ทำนาเป็นร้อยร้อยไร่นะครับช่วงนั้นทำนาตอนเรารับจำนำราคาข้าวหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ครับ
ปรากฏว่าพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นเกษตรกรนะครับที่ทำนาเนี่ยโอ้ยถอยรถไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะ
ออกรถใหม่
รถยนต์ออกรถใหม่นะครับ
อืม
ก็รถเกี่ยวข้าวนะบางคนออกรถเกี่ยวข้าวรถไถนานะครับ
ครับ
ซึ่งก็กำลังจะไปได้ดีนะครับ
อืม
เพราะว่าสองปีที่ผ่านมานั้น หายหมดครับแล้วส่งไม่ไหวเขาต้องยึดคืนไปนะครับ
เป็นไงครับ ถูกยึดหมดเลยเหรอฮะ
โอ้แน่บางคนนี่ใส่ทองเล่นสิบบาทเลยนะโอ้ใส่ทองทำตัวเหมือนตู้ทองเคลื่อนที่แต่ไปดูตอนนี้เหลือแต่สายล่มนะครับ
ครับ อืม อืม
นี่คือเหตุผลนะครับว่า
อืม
ทำไม การจำนำราคาข้าวถึงดีกว่าประกันราคาข้าวเพราะว่าประชาชนที่เป็นเกษตรกรนั้นได้รับความเดือดร้อนจริง
อืม อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ยกตัวอย่างคือ ถ้าประกันราคาข้าวดีกว่าจำนำ
อืม
พี่น้องชาวนาคงไม่มา มีม็อบชาวนามาปิดถนน อย่างที่ผ่านมาเอาใกล้ๆคือตรงจังหวัดพิษณุโลก มองในสวนนะฮะ
อืม
ถ้าดีกว่าจริงเขาคงไม่ออกมาเรียกร้องนะครับนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ผมผมคิดเอาไว้นะ
อืม อืมอย่างนี้ต้องขยายความครับว่าแล้วยุคที่เราใช้ระบบจำนำนี่
ครับ
มีมีการปิดถนนเรียกร้องเรื่องราคา
คือคือ
ข้าวไหมตอนนั้น
อ่าที่ที่ผมจำได้ไม่มีครับคือว่าแต่มันมีปัญหาอยู่อันหนึ่ง
ครับ
นะครับ ปัญหาของจำนำราคาข้าวคือว่า เอ่อ ชาวนาเนี่ยที่เป็นเจ้าของนาที่ทำนาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ
อืม
ว่าอาจจะต้องไปนอนในนา ถือปืนหนึ่งกระบอก
ครับ อืม
เพราะว่าตอนนั้นข้าวมีราคาดังทอง
อืม
นะฮะทองหมื่นห้าจำนำข้าวหมื่นสี่ก็เกือบซื้อทองไม่ไหวหนึ่งเกวียนนี่คือปัญหานะครับคืออาจจะนอนในบ้านน้อยไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ นะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าได้รายได้ดีก็ต้องก็ต้องนะครับอดทน
ครับ
นะเพราะเอ่ออย่างที่เราตั้งคำถามก่อนปิดเบรกที่แล้วนะครับ
ครับ
ในเรื่องของ เอ่อว่าที่นายกรัฐมนตรี
ครับ
ของประเทศไทยนะครับ
ครับ
เอ่อทาง คุณพงษ์ศักดิ์เองเนี่ย คิดว่า คิดว่าเสียงตอบรับของประชาชน นะครับที่ทางคุณพงษ์ศักดิ์ลงพื้นที่ปุ๊บเนี่ยจะรู้เสียงตอบรับกระแสตอบรับของประชาชนเนี่ย
ครับ
ที่มีต่อ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็คืออย่างอย่างที่ลงในพื้นที่นะครับคือผมตัวผมเองอ่ะก็ก็ลงหาเสียงชูคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าตามมติพรรคเอ่ยนะครับแล้วก็เสียงสนับสนุนเอ่ยรวมทั้งป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ของพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม
ก็จะมีรูปคุณยิ่งลักษณ์คู่กับผู้สมัครเขต
อืม
ทุกเขตเลือกตั้ง
ครับ
พอลงไปในพื้นที่ พี่น้อง ชาวพิจิตรก็ให้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเพราะว่าอยากจะเห็นประเทศไทยมีนายกหญิงบ้าง
อืม
นะครับเพราะว่า
นี่ถ้า ถ้าได้พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลนี่คุณยิ่งลักษณ์ อาจจะเป็นอาจจะเป็นนะครับนายกหญิงคนแรกของประเทศไทย
ครับ
ถ้าเป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้
คือถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมคิดว่าอาจจะไม่ใช้คำว่าอาจจะเป็นนะครับเป็นเลย
ครับ
นะครับเป็นนายกหญิงคนแรกของเพื่อไทยแน่นอน
อืม
ถ้าเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล
ครับ
โดยมีเงื่อนไขว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อืม อืมนี่แหละพอพูด
ไม่มีปัจจัยภายนอกเข้ามาแทรก
พอพูดถึง พอพูดถึงเหตุการณ์เนี่ยนะครับก็เลยจะต้องเรียนถามช่วงนี้เป็นกระแสข่าวออกมาตามสื่อต่างๆนะครับที่มีเอ่อขออนุญาตไม่ไปเอ่ยชื่อเขานะฮะว่า
นะครับ ครับครับ
เรื่องของถูกโจมตีในเรื่องของ เอ่อคดีเก่าๆ
ครับ
คดีที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณว่าง่ายๆแล้วกัน
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยทางคุณพงษ์ศักดิ์จะ อธิบายเพิ่มเติมยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ที่มีสื่อออกมาทางทางทางพื้นที่สื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นในในของทีวีเองหรือว่าหนังสือพิมพ์เองเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะมีบุคคลบางท่านนะครับเป็นหมอบางท่าน
ครับ อ่า
เป็นนักวิชาการบางท่านนะครับ
ครับ
ที่ว่ามาให้ข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์ ไม่เหมาะสมจะเป็นนายก
อืม
เพราะว่าอาจจะเป็นการให้การเท็จในคดีของเมื่อกี้ที่พูดมาครับคดีของท่านนายกทักษิณชินวัตร
ครับ
ซึ่งไอ้คดีเหล่านี้ มันเกิดมาตั้งหลายปีแล้วนะครับคำถามว่า หมอคนนั้นกับนักวิชาการคนนั้นทำไมไม่เอามาพูด ตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
ทำไมช่วงนี้เป็นช่วงตั้งถึงมาเปิดประเด็นตรงนี้
อืม
เข้าใจว่าอาจจะเป็นการดิสเครดิตของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและก็พรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับ
อืม คิดว่าเป็นการดิสเครดิต อืมแต่ทางคุณพงษ์ศักดิ์แล้วก็ทางพรรคเองเนี่ยก็มีความเอ่อมีความแน่วแน่แล้วว่าถ้าได้มีการจัดตั้งรัฐบาลได้เป็นมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะต้องผลักดันคุณยิ่งลักษณ์แน่นอน
แน่นอนครับเพราะว่า
อืม
เป็นมติของที่ประชุมของพรรค
ครับ
นะครับแล้วก็สมาชิกพรรค ทุกคน
อืม
เห็นพ้องต้องกันว่าเอาคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศไทยแน่นอนครับ
อืมครับเออ ขอขมวดคำถามมาใน เอ่อ ในกรอบที่เฉพาะเล็กๆเฉพาะชาวพิจิตรเราเนี่ยนะครับว่าถ้าหากว่า คุณพงศักดิ์นะครับผู้สมัครพรรคเพื่อไทยหมายเลขหนึ่งนะเขตสองเนี่ยนะครับ ถ้าได้รับเลือก เป็นสสพิจิตรเขตสองแล้วเนี่ย คิดว่าจะมี คิดว่าจะทำงานอะไร แล้วก็เป็นผลงานให้กับชาวพิจิตร เป็นชิ้นแรกๆเลยครับ
ครับ ก็ถ้าผมได้มีโอกาสนะครับ ได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดพิจิตรเขตสอง ลำดับต้นๆที่ผมคิดจะทำก็คือจะสานต่อ โครงการสานต่องานต่างๆที่เราได้ทำไปแล้ว ในเรื่องของ โครงการถนนปลอดฝุ่นนะครับซึ่งเราได้ลำดับความสำคัญ ลำดับความต้องการ ในแต่ละพื้นที่ว่าพื้นที่ไหนมีความเดือดร้อนมากน้อยเป็นอย่างไรเราลำดับไปแล้วก็เป็นลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับก็คงจะสานต่อตรงนี้เพราะว่าเป็นเป็น โครงการเป็นนโยบายที่ทำต่อเนื่องมาจากตอนคุณสุนีหลงจิตเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและอันที่สองลำดับสองที่ผมคิดว่า จะทำเลยนะครับก็คือว่าเชื่อมโครงข่าย โครงข่ายลุ่มน้ำนะครับ ซึ่งเราได้เคยทำมาแล้วสมัยคุณสุนีนั้นได้เป็นสสนะครับเมื่อตอนปีสี่แปดก็โครงการผ่านน้ำปิงสู่น้ำยม ผ่านทางโครงการชลชลประทานบึงบัว
อืม
นะครับ ระยะทางจากกำแพงเพชรมาถึงพิจิตรหนึ่งร้อยสี่กิโล
อืม
ในช่วงของ ท่อนล่างนะฮะ ท่อนใต้ส่วนท่อนเหนือนั้นก็เป็นการเชื่อม แม่น้ำปิงสู่แม่น้ำยมอีกเหมือนกัน
อืม
เป็นโครงการผ่านโครงการชลประทานท่อทองแดง ครับซึ่งตรงท่อทองแดงนั้นยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักก็คิดว่าจะสานต่อตรงนี้แล้วก็เราได้มีแผนแม่บททำมาแล้วเรียบร้อยสำรวจพื้นที่ไว้เรียบร้อยรวมทั้งโครงข่ายน้ำ
อืม อืม
นะครับว่าเราจะมาทำ กักเก็บน้ำอย่างไรในส่วนของแก้มลิงหรือเองแล้วก็ของไส้ไก่เองนะครับเพื่อป้องกันปัญหาน้ำแล้งนะครับในส่วนของน้ำแล้งเนี่ยเราต้องผ่านน้ำปิงสู่น้ำยมส่วนปัญหาของน้ำท่วมน้ำท่วมซ้ำซาก ผมคิดว่าสิ่งที่คิดจะทำเลยนะฮะ ในส่วนของแม่น้ำยมเองเนี่ย ซึ่งถ้าแล้งเนี่ยตอนน้ำแล้งเนี่ย สามารถที่จะจัดโต๊ะ เลี้ยงงานเลี้ยงเนี่ยในแม่น้ำได้เลย
อืม
คนนี้เดินผ่านในแม่น้ำไปเลยไม่มีน้ำเลยแห้งขอดมาก
อืม
ทีนี้เวลาน้ำท่วมก็ท่วมเลย
อืม
ท่วมมากๆผมว่าเอ๊ะจะทำยังไงได้คิดว่าผมถ้ามีโอกาสก็อยากจะลอกแม่น้ำโดยอาจจะหาวิศวกร
อืม
มาทำระดับน้ำมาทำโครงการโดยการจัดจ้างอาจจะไม่ต้องจัดจ้างครับอาจจะทำโครงการให้เอกชนเอกชนมาเอาทรายออกจากแม่น้ำเอกชนเอกชนได้ทราย นะครับแล้วก็ทางทางรัฐบาลเองทางหน่วยงานเองเนี่ย ได้คลองที่ลึกขึ้น
อืม
สามารถป้องกันปัญหาน้ำท่วมได้ตลอดระยะเวลา ตลอดระยะทางของแม่น้ำยมจะตัดเป็นช่วงไหนก็ว่ากันไป
อืม
นี่ก็คือสองสิ่งที่ที่อยากจะทำที่เราคิดว่าถ้าถ้าได้รับโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรสองนั้นผมคิดว่าสามารถทำได้เลย
สองสิ่ง อืม คุณพงศักดิ์เอ่อ จินตนาการไว้ว่าพิจิตรเราเนี่ยนะครับทั้งจังหวัดเลยเนี่ยเรา อนาคตอีกสิบปีเนี่ย นะฮะ <coughs> พิจิตรเราเนี่ยจะเป็นยังไงเราจะพัฒนาพิจิตรของเราไปทางไหน ได้เคยนึกภาพไว้บ้างไหมครับ
ครับคือ อย่างอย่างอย่างที่ผมได้ติดตามคุณสุนีนะครับตลอดระยะเวลาอย่างที่บอกเจ็ดปี อันดับแรกต้นๆก็คือเรื่องน้ำนะครับ
อืม
เพราะน้ำคือชีวิตน้ำสร้างรายได้
อืม
นะฮะเราต้องทำแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำอย่างที่ พรรคเพื่อไทยได้บอกในในนโยบายลาก่อนน้ำท่วม
อืม
น้ำแล้ง
อืม
นะครับ เราก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการน้ำนี่คือคือส่วนที่มุมมองในพิจิตรนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือเส้นทางคมนาคมนะครับในการขนส่งเอาสินค้าการเกษตรออกมา
อืม
นะครับออกมาจำหน่าย
อืม
ช่องทางต้องเพื่อ อ ทำให้สินค้านั้น มีคุณภาพดีนะครับแล้วก็ ลดรายจ่ายของของการขนส่งในระบบโลจิสติกส์ด้วยเพราะว่าเวลา ทางไม่ดีเนี่ย มีปัญหาค่าขนส่งจะเพิ่มขึ้นต้นทุนค่าขนส่งจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่ามันมีค่า ค่าเสื่อมค่าต้องมาซ่อมแซม
อืม
ในส่วนของรถบรรทุกนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่บอกว่าอยากให้พิจิตรนั้น เป็นเป็นแหล่งที่ ให้คนนะได้เข้ามาเที่ยวบ้างมาสัมผัสบ้าง นอกเหนือจากบึงสีไฟเองแล้วก็จะเป็นเรื่องของวัดวาอารามเรื่องวัฒนธรรมประเพณี ในในส่วนของคุณสุนีได้เล็งเห็นตรงนี้นะครับที่ที่ผมได้ทำงานกับท่านนะฮะ ได้เปิดถนน เข้าเมืองพิจิตรมาสองเส้นด้วยกันคือว่าเส้นหนึ่งห้าพี่สามงาม นะครับซึ่งเส้นนี้ จำได้นะครับว่าเสร็จตอนสมัย ท่านนายกทักษิณชินวัตรอาจจะต้องพูดกันอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าถนน สายเจ็ดชั่วโคตรตอนนั้น ผมยังเรียนอยู่ชั้นปวชอยู่เลย รู้สึกว่าจะอยู่ ประมาณปีสามหกนะฮะ ก็เริ่มซ่อมก็เริ่มทำกันไม่เสร็จ มาเสร็จเอาเมื่อตอนปีสี่เจ็ดสี่แปดเอง นี่คือคุณสุนได้เล็งเห็นและทำจนเสร็จอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้น ตรงสี่แยกหนองหัวปวกนะครับผ่านเข้ามา ทำสี่เลนมาตลอดคือตลอดโครงการเนี่ยได้ทำทำแผนไปแล้วว่าเอาจะเอามาชนตรงถึงสี่แยกคลองเชนซึ่งเป็นเป็นถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองเจ็ดหก
อืม
นะครับ จะเป็นถนนที่เปิดเมืองมาและทำให้คนนั้นได้มาแวะในในในส่วนของจังหวัดพิจิตร
อืม อ้าวนะครับก็ในเรื่องของ การเปิดถนนนะเปิดจุดเชื่อมทางต่างๆเพื่อให้การคมนาคมเดินทางสะดวกมาสู่เมืองพิจิตรเนี่ยโอเคละแต่ในส่วนของ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับของพิจิตรเรา โดยเฉพาะบึงสีไฟนะครับระบุไปเลยเพราะว่าพิจิตรเราก็คงจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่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 เรารู้ๆกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ที่ทุกคนนึกถึงก็คือบึงสีไฟเนี่ย ทางคุณพงษ์ศักดิ์เนี่ยมีแนวคิดที่จะ พัฒนาบึงสีไฟให้เป็นรูปธรรมเนี่ย คิดว่าทำได้ไหมทำได้ทำอย่างไร
คืออย่างนี้ครับ ตรงนี้ผมมองอย่างนี้ครับในการ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรไม่ว่าจะเป็นวัดวารามเอ่ยก็ดีนะครับแล้วก็บึงสีไฟเองก็ดีนะครับ เราเรายังขาดในเรื่องของคนที่มาเป็นประธานนะครับในการที่จะมาจัดการบริหารงบประมาณผมยังจำได้เมื่อตอน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ต้องขออนุญาตพูดถึงชื่อนี้อีกนะครับ ท่านนายกทักษิณชินวัตรได้มาตรวจราชการในจังหวัดพิจิตร
อืม
แล้วก็ เอางบประมาณให้ให้ คนพิจิตรนะครับในการพัฒนาบึงสีไฟ สามร้อยล้านนะครับ
อืม
แต่ว่า ไม่ไม่ไม่ทราบว่าบริหารจัดการยังไงแล้วก็ไปหาข้อมูลพัฒนากันแบบไหนตอนนั้นเข้าใจว่าทางมหาลัยนเรศวรนะครับได้ทำแผนต้นแบบในการพัฒนาบึงสีไฟเอาไว้แต่ว่ายังขาดประธานนะฮะขาดประธานในการที่จะเอางบประมาณตรงนั้นเนี่ยมาบริหารจัดการ
อืม
ครับผม ก็น่าน่าน่าจะมีส่วนของ ภาครัฐ
อืม
แล้วก็อาจจะมารวมกลุ่มกับร่วมประชุมกันนะครับของภาคเอกชน
อืม
ว่าถ้ามีงบประมาณลงมาอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะ จะจัดการกันอย่างไรอยากจัดการการแบบไหนจะให้ใครเป็นประธานในที่ประชุม
อืม อืมอืม
นะครับในการบริหารจัดการตรงนี้ครับ
ผมก็ต้องถามคุณพงษ์ศักดิ์อย่างนี้ครับว่าคุณพงษ์ศักดิ์ คือคือคือในฐานะที่ตัวผมเองนะอยู่พิจิตรมาก็ก็หลายสิบปีเนี่ย ก็ต้อง เห็นการพัฒนาบึงสีไฟเนี่ยเป็นไปในไปในทิศทางที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเสียทีเนี่ย ต้องเรียนถามคุณพงษ์ศักดิ์ว่าคุณพงษ์ศักดิ์พร้อมที่จะ เอ่อลงมาดูนะครับลงมาจับเรื่องบึงสีไฟเนี่ย ให้กับชาวเอ่อให้กับพี่น้องชาวพิจิตรเนี่ย คิดว่าพร้อมหรือไม่
คือ ในในส่วนของนี้เนี่ยในบึงสีไฟเนี่ย ก็ก็เป็นเขตพื้นที่ของพิจิตรเขตสองด้วยนะครับ
ครับ
บวกกับ ของเขตหนึ่งด้วยนะฮะก็ต้องต้องต้องเอ่อคิดว่าน่าจะมีการ ประชุมกันก่อนนะครับแล้วก็ ว่าว่าเราจะทำยังไงกับบึงสีไฟในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตรงนั้นก็ ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสได้รับการตอบรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็คงจะต้อง เอาปัญหาเหล่านี้คือต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะครับผมต้องรีเสิร์ชข้อมูลก่อนนะครับว่าว่าจะเราจะทำยังไงจะไม่ให้
ครับ
กระทบ
อืม
กับ บุคคลหรือว่าคนท้องถิ่นนะครับแล้วก็
อืม
จะทำยังไงจะพัฒนากันแบบไหนอย่างไรซึ่งตอนนั้นก็คงต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับผม
ครับ อืม ในฐานะที่คุณพงษ์ศักดิ์เนี่ยนะครับลงสมัครพรรคเพื่อไทยพิจิตรเขตสองเนี่ย เราลงพื้นที่แล้วเราก็จะรับปัญหาจากประชาชนนะครับหลากหลายนะปัญหาของประชาชน เมื่อเรารับไปแล้วเนี่ยเราต้องเสนอต่อพรรคใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วนโยบาย จะมีโอกาสลงมาเป็นรูปธรรมเนี่ย คิดว่า คิดว่าจะมีกำลังพอที่จะผลักดันออกมาให้เป็นรูปธรรมไหมครับ
ครับคือคืออย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลนะครับในส่วนของตัวผมเองนะครับก็ อย่างที่ทราบอย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่ต้นว่าทำงานมาในทางการเมืองเจ็ดปีผมจะรู้ว่า
ครับ
ช่องทางของงบประมาณ จะมาแบบไหนคือเรานำเรื่องมาเนี่ยลำดับความสำคัญว่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม ครับ
เรื่องใดบ้างเรื่องถนนเรื่องน้ำเรื่องคนพิการใช่ไหมครับ เรื่องอะไรหลายๆอย่างว่าว่าจะเข้าช่องไหน
อืม
ถึงจะนำ ดึงงบประมาณลงมาพัฒนาในจังหวัดพิจิตรได้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของการคมนาคมนะครับก็ทำหมวดหมู่ไว้ว่าเส้นทางนี้เราต้องไปขอ งบของกระทรวงใดอาจจะมีกระทรวงคมนาคมบ้างนะครับอาจจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ้างอย่างกระทรวงมหาดไทยอย่างเช่น ปกครองท้องถิ่นบ้างซึ่งเอามาทำถนนเส้นทางแล้วก็ในส่วนของเรื่องเรื่อง น้ำนะครับเรื่องคลอง อะไรพวกนี้ก็ จะเอาตรงไหนบ้างก็จะมีกรมชลประทานบ้างนะครับกรมปกครองท้องถิ่นบ้างในส่วนของเรื่อง
อืม
เรื่องคนพิการ
อืม
ก็ต้องไปเอากรมเอาเงินจากไหนบ้างนะครับอย่างอย่างที่ผ่านมาผมได้ไปประสานงานดึงงบประมาณตรงนี้นะครับจาก
ครับ
ก <coughs> ระทรวง ความมั่นคงของมนุษย์นะครับ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยผ่านหน่วยงาน หน่วยงานที่สามสิบห้านะครับเคยเคยไปเอารถคน ชรานะฮะ
ครับ
ติดต่อประสานงานไปคือเราทำข้อมูลแล้วว่าคนชรามีเท่าไหร่คนพิการมีเท่าไหร่นะครับ
รถเรียกว่ารถเข็นวีลแชร์
รถเข็นวีลแชร์นะฮะ
ครับ
ก็ได้ไปประสานงานกับหน่วยงานสามสิบห้าที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็
อืม
ก็นำมา ให้พี่น้องประชาชน
อืม
ครับที่ได้รับความเดือดร้อนในตอนนั้นนะครับที่ที่ที่ได้ทำอยู่
อืม ครับ
อย่างนี้เป็นต้นครับแล้วอีกอย่างหนึ่งในในส่วนของคุณสุนีเหลืองจิตเองนั้น ถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะครับก็ ถ้าเป็นคนที่จะค่อนข้างจะเป็นที่ยอมรับของ เพื่อนสส เป็นที่ ยอมรับ ในเรื่องการทำงานของรัฐมนตรี บางท่านนะครับซึ่งผมยังไม่รู้ว่าตอนนี้กระทรวงไหนว่าเขาจะนั่งตรงไหนบ้างนะครับ เราก็เรียกว่าน่าจะมี connection ที่ดีนะครับที่ที่ที่เราจะเอาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรไปเสนอปัญหาในแต่ละกระทรวงทบวงกรมเหล่านั้นที่ พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะครับนำงบประมาณ ตรงนั้นและนำเงินตรงนั้นมาพัฒนาพิจิตรเขตสองครับผม
วันนี้เนี่ยคุณพงษ์ศักดิ์ยังไม่ได้เป็นสส
ครับผม
เป็นว่าที่เป็นเป็นผู้สมัครนะครับตอนนี้เป็นผู้สมัคร
เป็นผู้สมัครครับ
ยังไม่ได้เป็นสส การเข้าพบ จากของประชาชนมามาพบคุณพงษ์ศักดิ์นี่ทำได้ สะดวกง่ายไหมครับ
คืออย่างนี้อย่างที่ผมบอกที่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 สำนักงานตรงนี้นะครับตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนถึงเพื่อไทยที่สำนักงานของผมไม่มีวันหยุดและผมก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องจะมาปรึกษาเรื่องใดเราก็จะรับเรื่องปรึกษาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นปรึกษาปัญหาความเดือดร้อนนะครับ
ครับ
ปรึกษาปัญหาเรื่องข้อกฎหมายนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะ ไม่รู้จะไปไหน ไปรับลูกแล้วลูกยังไม่เลิกเรียนก็มานั่งพักที่นี่นะผ่านไปผ่านมาก็มานั่งดื่มกาแฟกันบ้างมานั่งปรับทุกข์คุยกันบ้าง
บรรยากาศเป็นกันเอง
ครับก็เข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างก็จะเจอผมตลอด
ทีนี้ต้องถามอย่างนี้ครับคุณพงษ์ศักดิ์ต้องถามตรงๆว่าแล้วถ้าหากว่าได้รับเลือกเป็นสสแล้วเนี่ย
ครับ
จะยังมี ลักษณะวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตที่ติดดินพบกับผู้ชนผู้ผู้ผู้ประชาชนเนี่ยชาวพิจิตรเนี่ย นะ อย่างนี้เหมือนเดิมไหมหรือว่าจะเปลี่ยนไป
คือคือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่า
ครับ
คุณสุนีเองก็เหมือนกันนะครับ
อืม
ตั้งแต่ เป็นสสหรือว่าเป็นสสประชาชนก็เข้าพบถึงบ้าน เข้ามานี่กอดกันตลอดนะครับไม่ถือมือถือตัวกินข้าวโต๊ะเดียวกันแล้วไม่มีคนมากลั่นกรองนะว่าตรงนี้ต้องพบก่อนนะตรงนี้ต้องการไว้นะนะเห็นก็นั่งด้วยกันเราไม่มีห้องลับนะครับเราพบกันที่แจ้งตลอดเช่นเดียวกันผมก็จะทำอย่างนั้นเหมือนกันคือว่าเราถือว่า
อืม
อย่างที่ผมบอกเรียนไปข้างต้นว่าเราไม่มีเจ้าไม่มีนายไม่มีบ่าวเราคือทีมงานนะครับ
<laughs> เอาละครับก็ตอนนี้เหลือประมาณห้านาทีนะครับ
ครับ
ทางคุณพงษ์ศักดิ์จะมีอะไรฝากถึงประชาชนที่ดูอยู่ครับ
ครับผมก็ต้องขอฝากสั้นๆนะครับคือว่า ให้พี่น้องได้พิจารณาดูนะครับสำหรับนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับก็ที่ผ่านมา คงเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าพรรคเพื่อไทยนั้น ทำงานถูกใจพ่อแม่พี่น้องขนาดไหน นโยบายที่ออกมาแต่ละนโยบายนั้นสามารถทำได้จริงบางคนเคยปรามาสเอาไว้ว่ากองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละหนึ่งล้านทำได้ไหมเราทำมาแล้วใช่ไหมครับสมัยพรรคไทยรักไทยนะครับที่ผมต้องย้อนนิดนึงนะฮะ สามสิบบาทรักษาทุกโรคไม่มีใครเชื่อว่าทำได้ เอส เอ็ม แอล เอส เอ็ม อี ไม่มีใครคิดว่าทำได้แต่เราก็ทำมาหมดแล้วนั่นคือนโยบายที่ตอบโจทย์ของประชาชนอย่างถูกต้อง นั่นแล้วผมให้พ่อแม่พี่น้องนั้นได้พิจารณาเอานะครับนโยบายของพรรคเพื่อไทยถ้าท่านชอบพรรคเพื่อไทย ก็รับเพื่อไทยไว้พิจารณานะครับสำหรับวันที่สามกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับเป็นวันเลือกตั้งนะครับผมก็ขอรณรงค์พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรไม่ว่าจะเป็นเขตหนึ่งเขตสองเขตสามนะครับก็ให้ออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากๆนะครับเลือกคนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบ ถ้าท่านรักพงศักดิ์นะครับท่านก็เลือกเบอร์หนึ่ง ถ้าท่านรักเพื่อไทยท่านก็เลือกเบอร์หนึ่งนะครับแต่ถ้าจะให้แน่เลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคเลือกพงศักดิ์เลือกเพื่อไทยเลือกเบอร์หนึ่งครับอย่างจะเห็นว่าอย่างข้างหลังป้ายที่เห็นนะครับอย่างสโลแกนที่ผมใช้ในการหาเสียงเลือกพงศักดิ์ทำงานในพื้นที่เลือกสุนีทำงานระดับประเทศเลือกเพื่อไทยเพื่ออนาคตของคนไทยและเพื่ออนาคตของประเทศไทยรวมทั้งเพื่ออนาคตของคนจังหวัดพิจิตรสองด้วยครับครับผมขอบคุณครับ
อ่าละครับนี่ก็เป็นผู้สมัครนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับของพื้นที่เขตสองพิจิตรของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ดำเนินรายการมาช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังก็ได้รับฟังได้รับชมไปนะครับ ก็ในคราวหน้านะครับจะพบกับผู้สมัครท่านไหนนะครับก็ขอได้โปรดติดตามนะครับทาง เค ที วี เคเบิลทีวีพิจิตรก็จะ นำ เนื้อหาที่ดีที่เป็นประโยชน์แบบนี้แหละครับมาสู่คุณผู้ชมนะครับก็ขอได้โปรดติดตามวันนี้นะครับทีมงานและก็เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับคุณพงษ์ศักดิ์ เหลืองวิจิตรที่สละเวลามาร่วมในรายการของเรานะครับลากันไปเลยครับสวัสดีครับ
ครับ